สวัสดีค่ะ Isuzu TFR นะคะทุกท่านรถยนต์ปี 94 คันนี้แปลงหน้าเป็น 96 นะคะพวงมาลัย power แท้โรงงานค่ะ เครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างดี ความร้อนปกติ คัซซีสวยค่ะ ไม่มีรอยผุไม่มีรอยดามนะคะ ราคาเจ้าของเสนอขายในราคา 115,000 บาท เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สีสวยภาษีพรบปี 66 นะคะ แอร์เย็นค่ะ พร้อมใช้เลยนะคะทุกท่าน ด้านหลังนะคะรางกระบะสวยๆ ภายในเป็นเบาะหนังค่ะพวงมาลัยเป็น power นะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ สนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อดูรถทดลองขับกันได้ที่อำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรี ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถสายตรงหาเจ้าของรถได้โดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ นัดดูรถทดลองขับกันก่อนนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองสำหรับในวันนี้แอดมินฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ